สวัสดีครับสวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมเฟซบุ๊กไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวอยู่ในขณะน,นี้และขณะนี้เนี่ยผมอยู่ถนนหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยหลงตาบุญชื่นฮะรเริ่มเดินทุดงครับต่อนะฮะออกจากร้านอาหารมาหนุนเมื่อสักครู่นี้ท่านพักนะครับเท้าเพื่อฉันเครื่องดื่มเกลือแร่แล้วก็เมตตาให้คณะลูกศิษย์นะครับ ที่ติดตามเนี่ยพักทานข้าวนะครับ1 2บสนาฬิกาห้นาทีนะฮะวันศุกร์ที่9เมษายน2564และเราอยู่กันที่ถนนหลวงหมาเยเลขหนหนึ่ง,งเขตจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผ่านทาง Facebook ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะครับแล้วก็นี่คือบรรยากาศสดๆครับต้องบอกว่าแหมวันนี้นี่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะรหน่วยกู้ภัยนะครับ หลายๆห,หน่วยงานเนี่ยมาช่วยกันเลยครับวันนี้ก็เป็นหน่วยกู้ภัยนะฮะของสมาคมกู้ภัยหมอนไม้นี่ฮะ <c oughs> โอ้โหหมอนไม้หนึ่งมายืนฮะเองเลยแล้วก็มาเดินนะเห <c oughs> ็นตั้งแต่เมื่อวาน,นะฮะคนนี้ก็ <c oughs> ต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะที่นําอาสาสมัครมาช่วยเหลือนะฮะเป็นจิตอาสามาแล้วต้องบอกว่าพี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นี่ เรื่องใสนะฮะในพระพุทธศาสนาเนี่ยลูกเด็กเล็กแดงนะฮะแม่ยังคาบนมกันอยู่เลยนะฮะโอ,โ,อโอ้นะฮะภาพบรรยากาศเอไม่เหมาะครับไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะฮะไม่เหมาะฮะมายืนขวางนี่ฮะไม่เหมาะเลยแม่มายืนเซลฟี่อยู่ข้างหน้าพระนะฮะมาสักครู่จะเป็นความศรัทธานะฮะท่านผู้ชมฮะพระโมททับ โอ้โหแล้วบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยอากาศ41องศานะฮะร้อนมากๆร้อนที่สุดนะ,ะแต่ว่าหลวงตาบุญชื่นก็ยังเดินทุดงอย่างต่อนเนื่องก่อนหน้าน,น,น,นี้ผมไม่ได้ไล์สดอย่างต่อเน,นื่องต้องขอประธานอภัยเนื่องจากว่าภารกิจนะฮะในขบวนรถมีปัญหาหนึ่งคันนะฮะซึ่งเป็นรถลูกศิษย์เมื่อสักครู่นี้ก็นําไปซ่อมนะฮะเสร็จแล้ว,วมีก็เป็นเจ้าหน้าที่นะฮะทหารโอ้โหฮะมานั่งรอฮะขอบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่น และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะแต<อ>่ตอตอลอากาศนี่ร้อนมากจริงๆนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่ว่ายังก็นําลูกเด็กเล็กแดงมานั่งกันอยู่นะ,นะฮะโอ้โหนี่ฮะเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆนะฮะแม่พาเด็กน้อยมาปกฝังนะฮะให้เยาวชนนะครับ ได้ธนุบำรุงพระพุทธศาสนายยยยกกเเลลครับนนนน้้้้ขขึึสวัสดีทุกท่านนะฮะที่ยังคงติดตามรับชมกันอยู่อย่างต่อเน,นื่องนะฮะยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มยกสองมือเลยครับแหมอนุโมทนานะ,ะทุกท่านสวัสดีทุกท่านที่ยังรับชมนะฮะไม่ว่าเป็นจากต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะฮะ แล้วก็ที่นำลิงก์สัญญาณของทั่วไทยนิวไปออกอากาศอยู่ในขณะนี้ตามสถานีทีวีออนไลน์ต่างๆนะครับต้องบอกว่าสื่อทั่วไทยนิวเราเป็นสื่อสาธารณะนะครับที่นําเรื่องราวต่างๆฮะในความสรัทธา สิบนาทีแล้วไม่ต้องกลุ่มนะครับไม่ต้องกลุ่มนะครับท่าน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 มาถึงท่านท่านได้มองบนเลยฮะมองแล้วก็กลับไปดักเดินได้เลยยกของแล้ยยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับต้องบอกว่าวันนี้นะฮะแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่เริ่มใส่ศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนี่ยเยอะมากนะยครับ จะเห็นได้ว่าตลอดแถวตลอดแนวเลยจริงๆนะฮะหมาสักรู่นี้ผมอาจเดินไปสำรวจนะฮะบริเวณด้านหน้าศาลจังหวัดอุตรดิตถนะฮะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะบอกว่าไม่มีที่ว่างกันเลยนะฮะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยมานั่งรอนะครับบางคนเนี่ยนะครับผมขับรถมาโอ้โหกลางล่มนะฮะชะง,งกดูว่าเมื่อไหร่เนี่ยหลวงตาบุญชื่นจะเดินมาสักทีนะฮะ หลายคนก็กางล่มกันหลังคนนะฮะหลายคนเนี่ยเข้าไปหลบในต้นไม้ข้างทางซึ่งต้องบอกเลยว่าข้างทางนี้เป็นป่านะฮะแต่ว่าหลายคนก็ไปหลบล่มอยู่ข้างทางก็มีนะฮะด้านหน้าเมื่อสักครู่นี้แล้วคนนี่นะฮะนั่งรออยู่ไปจนถึงภูทรจังหวัดอุตรดิตถ์เลย เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่โอค่าราชการต่างๆเนี่ยมานั่งรอกันอยู่หมายเยอะจริงฮะข้างถนนนี่ยยาวสุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะนี่ฮะโอ้โหคนเฒ่าคนแก่นะฮะมาโปะผ้ารอนําดอกไม้นะครับแล้วก็นําน้ําดื่มมาถวายต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่นะฮะแห่งวงการศาสนาจริงๆซึ่งยังไม่เคยเห็นความศรัทธาขนาดนี้มาก่อนนะครับ ต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะฮะในจังหวัดอุตรเดิดด้วยทุกแขนงเลยไม่ว่าจะเป็นทีวีหนังสือพิมพ์หรือว่าออนไลน์ต่างๆหรือไม่จะเป็นสื่อโซเชียลเนี่ยให้ช่วยประชามพันธ์กันด้วยนะหลายคนยังไม่สวมใส่หนะ้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ประชามพันธ์อีกเรื่องหนึ่งก็คืออย่านําปัจจัยมาถวายนะฮะห้ามนําปัจจัยมาถวายเด็ดขาด หลายคนเนี่ยโอ้โหเกิดความศรัทธานะฮะนำปัจจัยมาถวายต้องบอกว่าหลงปูนะฮะหรือว่าหลงตาบุญชื่นเนี่ยท่านปวานานะฮะเดินทุดงท่านไม่รับปัจจัยนะครับแล้วก็ไม่ต้องฝากลูกศิษย์ด้วยนะฮะบางคนก็มาฝากลูกศิษย์นะเอาเงินมาให้ผมจะซื้อของนะฮะฝากทําบุญก็ไม่ได้ลูกศิษย์ก็ไม่สามารถที่จะรับปัจจัยได้นะฮะแล้วก็ไม่รับฝากด้วยแหมต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยให้ความศรัทธาจริงๆนะฮะ โอ้โหนี่ฮะแต่งชุดปริญญาเลยนะฮะโอ้โหเป็นภาพที่งดงามจริงฮะภาพนี้โอ้โหพอมวงเลยครับป้าพอมวกด้วยพอรับปาครับสวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับที่ยังคงติดตามชมผ่านทางเฟซบุ๊กไลน์ของเพจทั่วไทยนิว แหมแล้วหลายคนก็อินบอ็อกมาถามว่าทําไมผมไม่ไลฟ์สดโอ้โหต้องบอกเลยว่าอินบอ็อกแทบแตกเลยวันนี้เนื่องจากว่าไม่ได้ไลฟ์สดมาตอนช่วงเช้านะฮะก็ะต้องขอทานอภัยนะฮะเนื่องจากว่ารถในขบวนซึ่งเป็นรถของลูกศิษย์ของลุงตาบุญชื่นเนี่ยเ,เกิดความเสียหายก็นําไปซ่อมมาเพิ่งเสร็จนะฮะโอ้แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะโอ้ เวลาน้นะครับลาลาดน้าเดี๋ยวก็ลื่นหลวงปู่ท่านนะฮะเป็นอาบัติกับท่านเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าบางคนก็ไม่รู้นะนำน้ํามาลาดพื้นนะฮะก็ไม่รู้ว่าน้ําอะไรกยกน้ขึ้นะครับยกน้ขึ้นเลยเท้าท่านก็เป็นแผลนะฮะปิดพาสเตอร์นะฮะข้างหนึ่งเนี่ยเป็นยี่สิบแผ่นนำน้ํามาลาดนะฮะน้าก็จะไปโดนพัาสเตอร์ยาของท่านเดี๋ยวก็เปื่อยเดี๋ยวก็หลุดเดินลําบากอีกเดินไม่ได้อีกต้องฝากบอกกันด้วยหลายคนก็ไม่ทราบ างนะฮะรถล,ลานี่จอดกันเต็มไปหมดนะฮะโอ้โห<า> oh, แล้วนี่ลูกเด็กเล็กแดงนะฮะท่านผู้ชมมานั่งรอกันนะฮะโอ้โ oh, ห oh, เป็นภาพที่งดงามจริงๆนะฮะแม่ก็ยังไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนเลย โอ้โหแล้ววันนี้นี่ต้องบอกว่าแดดแรงจริงนะฮะโอ้แล้วสัญญาณก็ไม่ค่อยมีนะฮะช่วงนี้เมื่อสักครู่นี้สัญญาณก็ตะกุกตะขักไปนะฮะสัญญาณหายไปบ้างก็มีนะฮะก็ต้องขอทานอภัยพี่น้องด้วยเนื่องจากว่าบริเวณงกล่าวเนี่ยสัญญาณไม่มีจริงอ๋อกระเป๋าตังค์ไม่ได้กระเป๋าตังค์เก็บเลย ไม่ได้เลยจะไม่ได้เลยโอ้เมื่อกี้เขาก็ประกาศแล้วนะข้างหน้าเนี่ยห้ามนําปัจจัยห้ามนํากระเป๋าตังห้ามนาลอตเตอรี่มามาสักครู่ก็นํากระเป๋าตังมาแหม่แนบลอตเตอรี่มาด้วยไม่รู้จะถูกางวันที่หนึ่งหรือเปล่าน่ะแหม่บางทีเขาก็ประกาศกันอยู่ก็น่าจะเข้าใจนะฮะหรืออาจจะไม่ได้ยินก็ได้เนาะคนพี่เขาอาจจะไม่ได้ยินนะก็ไม่ว่ากัน สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมนะครับรูปนี่ถาหวายหรือไงอ๋อชื่อร้าน ยกเลยครับยกประเคนเลยครับยกประเคนเลยยกประเคนเลยฮะก็ต้องฝากกันด้วยนะฮะถึงพี่น้องนะฮะชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะแล้วก็ที่อยู่เส้นทางนะฮะด้านหน้านะครับที่มานั่งรอกลับไหว้นะฮะให้อย่าขวางท่านเลยพลุงแหมมายืนขวางถ่ายรูปอีก ปัดใจมีเอาออกเลยนะครับอย่านําปัจจัยมาถวายนะครับปัจัย